ครับ แคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับนับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับไปจนถึงโป้นะครับสิบสองปนาเมืองจีนมันนะเห็นไหม มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่นนะครับไตยวนไตลัวไตลื้อไตเขินไตยองนะครับเห็นไหม เปิ้นใจภาษาเขียนเดียวกันนะครับก็คืออักขระล้านนานะครับ แต่สำเนียงคำโอ้นะมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกับไปนิดๆนะครับอืมก็ฟังกันหูเรื่องอยู่นะครับแม่ ทีนี้มันก็ยังว่านะภาษาล้านนาของเราเนี่ยเปิ้นก็ถ่ายทอดมาถึงตามรุ่นตามสายตามเผ่าพันธุ์ของเปิ้นนะครับ ผ่านมาเจ็ดรุ่นสิบรุ่นสามรุ่นนั่นมันก็ มาเดี๋ยวนี้มาถึงปลายแล้วมัน มันโหกันหมดแล้วมาหมูไผ่เป็นไผ่แล้วนะครับหมูเป็นเผ่าพันธุ์ได้เป็นเผ่าพันธุ์ได้แล้วนะครับแม่มา บางเตี้ยบางเผ่าพันธุ์เปิ้นก็อนุรักษ์กันไว้นะครับเป็นเป็นย่อมเป็นย่อมเป็นย่อมนะครับอ่าไอไอเผ่าพันธุ์นะที่มันหลงเหลือไว้อยู่นะมันก็ยังยังพอหันได้อยู่นะครับแม่แม่แต่ส่วนใหญ่มันจะผสมกันไปหมดแล้วนะครับแม่แม่ เขาก็ บางกำนะครับภาษาล้านนานะมันก็เหมือนกันนะส่วนใหญ่นะครับบางกำมันอย่างว่ามัน เอ่อก็เขียนมากันมากันมาตามโบราณมันก็ป้นกับไทยทอดกันมาอย่างอันมันก็เฮามาหันบางกำมันเขียนบ่เหมือนกันเฮาจะไปฟัง ว่าเตือนนะครับมาว่าเปิ้นเขียนผิดเขียนถูกนะก็เฮาก็ไปเขียนไปตามหลักการของภาษาล้านนาเลยนะครับ วันนี้นะครับมาผมจะมาวิเคราะห์คำว่า กะด้างหรือว่ากะด้างนะครับมามันอันภาษาไทยเปิ้นออกกระด้างนะครับกระด้างนะครับเปิ้นเปิ้นก็ ก็ว่ากันไปนะครับภาษาไทยเปิ้นก็ว่าไปภาษาเหนือนะมันโบราณหันโบราณแล้วเปิ้นเขียนว่ากะด้างกับกะด้างนะครับมันกะด้างมัน บ่มีนะครับในโบราณนะครับเปิ้นเขียนว่ากะด้างกับกะด้างนะครับเอามาดูเลยนะครับแม่วันนี้เราจะ เขียนคำว่ากะด้างนะครับมา อันตัวกะด้างมันตัวกะมันเสียงจัตจัตวาเขาก็จะใจอักษรสูงอย่างนี้นะฮะตัวกะแล้วใช่ไหมอันนี้มันกะแล้วนะครับด้างนะครับ ด้างมันจะต้องใจ อ่าตัวดะนะครับด้างอันนี้ก็ด้างแล้วนะครับเห็นไหมอ่าด้างไม่กานะครับมาด้างนะครับ อันนี้ก็ด้างแล้วนะเห็นไหมด้างแล้วเห็นไหมแต่เปิ้นในโบราณแล้วหันเปิ้นมาแล้วเปิ้นจะเอานิยมเอาตัวดะเอาตัวดะเนี่ยมาซ้อนไว้ตั้งรูปนี่ฮะมันก็เป็นซ้อนแบบไม่ใช่ซ้อนบาลีนะครับ <laughs> มันเป็นซ้อนชาวบ้านนะครับมาซ้อนชาวบ้านนะเปิ้นจะเขียนว่าอย่างนี้นะเห็นไหมอ่ากะด้างนะครับ อ่ากระด้างอ่าเปิ้นจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับไม่แม่ อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็มันมันพื้นที่มันน้อยนะก็หดหดมาแล้วก็แบบอ่าแล้วไปใส่ไม้ สองน้อยไว้อย่างนี้นะไม้ก็คือ อ่าเปิ้นจะบอกว่าอัน ตัวกะกับตัวดะนี่มันเป็นสองพยางค์แยกกันนะครับเห็นไหมเปิ้นก็อ่าเปิ้นเขียนนี่นะอันนี้เขาเจอกันในข้าวหงหินนะก็เปิ้นเขียนอย่างนี้นะเห็นไหมอ่า ก็อ่านว่ากะด้างนะครับอ่าแถมตัวแล้วครับอ่าแถมตัวเปิ้นเปิ้นว่าอ่ากะด้างอ่ากะมันก็อ่าเอาใจตัวกะนะครับเห็นไหมกะด้าง ก็เปิ้นก็เอาตัวกะตัวเดียวนะเปิ้นก็เขียนนี้นะมาตัวด้างเปิ้นก็เอาไว้นอกนะครับไว้นอกเห็นไหมไว้นอกนะครับ อ่าอันนี้มันดังนะครับอ่ากะด้างใส่ไม้ขอจ้างเลยไหมก็หั่นสองตัวนี่แล้วบนเขียนนะครับไหม อ่า มันกะด้าง หรือ กะด้างเห็นไหมอ่าถ้าเขาจะเขียนเอาตามเสียงอ่า ล้านนาปัจจุบันนะครับอ่าเขาก็เขียนคำว่าอย่างนี้นะครับอ่ามันยังว่ามีไผเขียนด้วยนะครับเห็นไหมอ่า กะกะนะครับกะเสียงเอกนะครับอ่าอันนี้มันกะเห็นไหมอันนี้มันกะ เมื่อมันเป็นเสียงเอกก็ใส่ไม่ไม่ยอเข้าไปอันนี้อ่านว่ากะนะครับอ่านว่ากะ อันนี้ผมแนะนำไม่เฉยๆนะครับมา อันนี้อ่านว่า ออกเสียงว่ากะด้าง กะด้าง มันมันบ่ค่อย มันบ่ค่อยนิ่มนวลเหมือนโบราณเนาะฮะกะด้าง มันมันมันไทยมันกะด้างนะครับด้างด้างมันเสียงโทปกตินะครับ อันนี้มันกะด้างมันมันมันบ่ค่อยเข้ากันนะครับมันสู้กะด้างอ่ากะด้างมาได้นะครับมาอันนี้อันนี้อันนี้มันเขียนได้นะแต่มันมันอ่านมันบ่ค่อยคล่องปากบ่ได้นะครับ อ่าเอาเอาแค่สองตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ เอาเอากะกะด้างกับกะด้างนะครับอ่าทีนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับอ่าเอาหันในโบราณในข้าวหงหินพวกก็เขียนได้สองแบบนี้นะครับเห็นไหม อันที่นี้มันมันยากนะครับอ่ามันยากตอนนี้ว่าเราจะอธิบายความให้คนอื่นได้หู้ได้หันโต้ยเนี่ยมันยากนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้อง อ่ามันพ้นบ่อ่านบ่ออกแล้วครับเอาเขียนอีไปนะครับเราจะต้องเอาภาษาอื่นๆนะครับมาเทียบเคียงเขียนนะครับเปิ้นฮ้องว่าปริวัตินั่นแหละครับ อันภาษาที่มันใกล้เคียงภาษาล้านนาของเราหน่อยก็คือภาษาไทยนะครับมันเกิดจากที่เดียวกันนะครับพ่อขุนรามคำแหงนี่นะครับแบบมา ก็ มันก็อย่างว่ามันก็ ผมเองเนี่ยผมได้ใจ๊ หลักการ ของ สภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับเปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อปลายปี๋สองแปดนะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาปริวรรตเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ก็ทำได้อยู่สามแบบนะครับ หรือสามรูปแบบนะครับ แบบตี้นึ่งนะ เปิ้นจะเอาไว้เขียน หลักศิลาจารึกนะครับ เอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นจะเอามาทุกไม้ ทุกอักษร ทุกเครื่องหมาย ทุกอะหยังนะ ไม้ก๋ง ไม้กัง ไม้อะหยังมั่ว เปิ้นเอามาหมดนะครับ อันเนี้ยเปิ้นบ่เว้นนะครับ อันเฮาบ่อู้เถิงเลยนะครับ เฮา เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮาเอามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ อันแบบตี้สองนั่นนะก็คือก๋านนะครับ มายืมเอาอักษรไทยนะครับ มา มาปรับเทียบเพื่อเป๋นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมประสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระของไทยและล้านนาเนี่ยมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อมันเขียนออกมาแบบไทยๆ นะครับ หน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะ แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกถึงว่านะครับ ตั๋วหนังสือเหล่านั้นนะเป๋นอักขระล้านนานะครับ อันคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียง อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ เฮาหันเป๋นกอไก่นะครับ เฮาจะต้องนึกถึงว่าเป๋นตั๋วกะนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ หันก่อ อย่างเงี้ยนะ ก็ต้องอ่านเป๋นตั๋วกะนะครับ เอาใจ๊หลักภาษาล้านนาอ่านนะครับ หันก่อ อันคนทั่วไปบ่สามารถได้ อันคนทั่วไปนี่ต้องไปอ่านในภาษาปริวรรตแบบตี้สามปู๊นนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นนะ เฮาเอาแค่แบบตี้สองก่อนนะครับ เอาตั๋วกอไก่นะครับ มา มาเทียบเป๋นตั๋ว ตั๋วกะนะครับ หันก่อ หันก่อ อันด้างแล้วครับ อันตั๋วกะนี่มันแยกออกเป๋นสองพยางค์นะ เฮาก็แยกหื้อเปิ้นน้อยก็ใส่ อันตั๋วกะนี่มันเป๋นสองพยางค์นะ หันก่อ มีไม้สองน้อยอยู่ในนี่แหละ เฮาก็ใส่สระอะหื้อเปิ้นเหียน้อยนะครับ ตั๋วด้างนะ หันก่อ ตั๋วด้างกับตั๋วดอเด็กนะครับ ด้างนะครับ ไม้ขอจ๊างนะครับ หันก่อ อันไม้ก๋านะครับ หันก่อ ไม้ก๋ากับสระอานะครับ ตั๋วงะสะกดอยู่ตรงลุ่มนี่ฮะ ก็งองูนะฮะ หันได้ฮะ อ่าน อ่านได้แล้วฮะ กะด้าง หันก่อ อ่านว่ากะด้าง หันก่อ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ อันตั๋วตี้สองนะครับ อันนี้หันก่อ ถ้า ถ้าเป๋นคนทั่วไปมาอ่านว่ากะด้างนะครับ กะด้าง <laughs> อันต้องอ่านแบบภาษาล้านนาฮะ อ่านเสียงจัตวานะครับ กะนะครับ ด้างนี่มัน เสียงโทพิเศษนะครับไม่ใช่โทเมื่อปกติแบบไทยนะครับดังเห็นไหมมันมันเสียงโทพิเศษแล้วนะครับเห็นไหม กะดังเห็นไหมอันนี้มันตัวกะนะครับตัวกะเอาคอควายมาเทียบนะครับอ่าเทียบนะแม่อ่าเมื่อมัน แยกออกไปอีมันบ่เข้าใจผิดก็ใส่ สระอาไปหน่อยนะเป็นกะนะครับอ่าเป็นกะนะครับอ่าไม่ใช่คะนะครับ กะดังอ่าตัวตัวดะนะครับมาดังนี่เป็นเสียงโทพิเศษนะครับดังนี่ไหม ตัวเอาดอเด็กนี่มาเทียบเป็นดะนี่นะครับไม้ขอจ้างนะครับไม้กาสระอานะครับตัวงะเห็นไหมอ่าเห็นไหมได้แล้วมั้ย คนทั่วไปสามารถมาอ่านได้นะป้นจงเรียนภาษาล้านนามาอ่านนะอ่านว่ากะดังนะครับกะดังไม่ใช่ไม่ใช่คะด่างนะครับไม่ใช่คะด่างนะมาคนทั่วไปมาอ่านอ่านไม่ใช่นะครับต้องอ่านตามหลักภาษาล้านนานะครับเห็นไหม อ่านคนทั่วไปนั้นจะต้องไปอ่านแบบภาษา อ่าปริวรรตแบบที่สามปูนนะครับอ่าก็คือหลักการปูนก็ มีอยู่ว่านะครับ คือฟังเอาเสียงภาษาล้านนาทางบนบนบนเปล่งเสียงออกมาอย่างไรนะครับมาก็เอาภาษาไทยเขียนไปฉะนั้นนะครับมา ก็อย่างว่านะครับอ่าอัน ภาษาไทยนะส่วนใหญ่แล้วพวกก็เขียนได้กู้กรรมนะครับเพราะว่ามันเกิดมาจากที่เดียวกันนะครับบางกรรมมันก็เขียนเหมือนกันนะครับบางกรรมก็ผิดเพี้ยนกันไปนะครับก็ ก็ว่ากันไปนะครับอ่าอัน ที่บทเขียนมาได้แต่แต่นะคือเสียงโทพิเศษทงนี่เนี่ยดังเนี่ยอันนี้บทเขียนมาได้นะเพราะว่าเปิ้ลมันมีไม้โทพิเศษนะครับ เปิ้ลมีไม้โทอย่างเดียวคือไม้โทนะมันมันเสียงโทปกตินะครับไม่ใช่โทพิเศษนะครับเห็นไหม เอาทีนี้เอาเอาฟังเลยนะครับมา กะกะดังนะกะเสียงจัตวานะครับมา กะนะครับมากะอ่าเขียนกะก็ได้ก่อนนะครับอ่า อันนี้มัน อันนี้มันอ่าคนไทยเปิ้นอ่านไว้เลยนะเปิ้นอ่านว่ากะนะครับอ่าอย่าให้มันกะได้เลยนะครับกะนะครับ กะก็ใส่ไม้จัตวาเสียงจัตวาก็ใส่ไม้จัตวาบ่เนี่ยกะนะอันนี้กะแล้วนะครับเห็นไหมกะนะครับ ถึงแม้จะมามีใน ภาษาไทยหรือพิษลักพิษอย่างนิดๆหน่อยๆก็บอกว่าสนใจแล้วนะครับมาเพราะว่ามันเป็นภาษาปริวรรตนั้นต้องเขียนแบบเฮ้ยมันได้เสียงภาษาล้านนาได้แล้วดังเสียงโทพิเศษนะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นว่าอ่านไว้เลย เปิ้นอ่านว่าด่างนะครับด่างนะครับเห็นไหม ด่างเสียงโทพิเศษนะครับ ด่าง ด่างนะครับมา อันตัวดอเด็กนี่เป็นภาษาอันอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ด่างนะครับมาผันในกูเสียงนะครับกจดตดตบปนะครับด่างด่างเห็นไหมด่าง ด่าง ใส่ไม้โทด้างอ่าแล้วด้างนะจะเขียนอะไรมันเขียนมาได้ครับเขียนมาได้เขียนมาได้แน่นอนภาษาไทยเขียนมาได้แน่นอนครับมันไม่มีไม้ครับมันบ่มี มันบ่มีวรรณยุกต์นะครับวรรณยุกต์โทพิเศษในบนบ่มีนะครับมาอ่าเมื่อ ถ้าไปใส่ไม่ตีแล้วเดี๋ยวมันด้างอ่ะด้างอ่ะอ่ามันด้างนะครับ <laughs> มันด้างนะครับ อ่าใส่จัดว่ามันด่างใช่ไหมดัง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 ด่างใช่ไหมมันมาได้นะครับด่างเนี่ยมัน ภาษาไทยมันเขียนได้แค่ด่างนะครับอ่าส่วนใหญ่แล้วมัน จะเอาอันนี้เนี่ยเนี่ยเสียงด่างเนี่ยนะเสียงด่างเนี่ยอันเสียงโทปกติเนี่ยไปไป เปิบเพราะว่าเป็นขี้ตู้ว่าเป็นเป็นด่าง <laughs> แล้วเอาอันอันคำอื่นๆก็เอา อันพลาบก็ไปหมดนะมันพลาบไปหมดนะไอ้แม่อย่างอย่าง อย่างเช่นคำว่าจ้างจางจ้างจ้างจางนะไอ้แม่อ่า จ้างนะครับอ่า บางคนมันจางนะครับอ่าจ้าง จาง จ้างอ่าไอ้แม่จ้างนะ จ้างไอ้แม่อ่าไอ้แม่ จะมาเขียนว่าจ้างนะครับจ้างมันต้องเขียนว่าเอี้ยนั่นแหละอันนี้มันเทียบจากคำว่าตัวนี้มานะครับอ่าจ้างนะครับเห็นไหม อ่าอ่ามันจะต้องเขียนมาเอี้ยเห็นไหมอันนี้คือจ้างเห็นไหมอันนี้จ้างนะ คนไทยประกาศว่าจ้างนะอันนี้มันช่างก็คือจ้างนั่นแหละไงมันเต้ากันเห็นไหมมันต้องเขียนอย่างนี้นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นเสียงโทพิเศษเนี่ยผมจะอันที่ไทยบนเขียนมาได้นะครับผมจะเอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับ ตามแนวทางของสิงห์เคอาร์นะครับ กิ้นสิงห์เคอาร์ก็คือกับผมนี่นะครับมา อันนี้ปริวัติแบบของผมนะครับมาก็คือ เอาจุดประดับไว้เนี่ยหมายความว่าไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้คำนี้มันจะต้องออกเสียงโทพิเศษนะครับมาดัง เห็นไหมได้เลยไหมอ่าอัน อ่านวัดวัดสิงห์เชียงใหม่เปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่าเปิ้นห้องว่าเสียงตีเพี้ยนนะครับอ่าพอจะห้องตีเพี้ยนหรือโทพิเศษหรือโทเมืองกันส่วนแล้วแต่นะครับก็เสียงเดียวกันนั่นแหละคือเสียงที่มันเกิด จากระหว่างนะครับระหว่างเสียงโทปกติจนถึงเสียงตีนั่นแหละครับอ่าอันนี้คือเสียงโทพิเศษนะครับอ่า อันนี้ได้เลยมะกะอ่าออกเสียงโทพิไอโทพิเศษนะครับกะดัง เห็นไหมไม่ใช่กะด้างนะครับ กะดังเห็นไหมได้แล้วนะเสียงโทพิเศษนะครับอ่าอัน อันตัวที่สองนะครับอ่าตัวที่สองเราฟังในทางบนว่าบนว่าว่ากะดังกะนะครับอ่ากะเสียงตีนะครับเห็นไหม กะดังกะอ่ากะมันก็ต้องเสียงตีนะครับเสียงตีเห็นไหมกะอ่ากะได้แล้วนะกะอันนี้มันหน้ามันกะนะเห็นไหม ตัวหลังมันกะนะครับกะดังเสียงโทพิเศษทำได้ไหมโทพิเศษก็ใส่จุดบนนะครับมาเห็นไหมใส่จุดประดับไว้ทางหลังนี่เห็นไหมอ่า อ่าก็อ่านว่ากะด้างเห็นไหมอันหน้ามัน กะด้าง อันหลังมันกะด้าง <laughs> ก็อย่างนี้นะครับต้องอ่านอย่างนี้นะเห็นไหมอ่านอันภาษาล้านนานะมันป้นยังอ่านด้างได้หรอกครับอ่าอันนี้มันตัวดะแล้วครับอ่าอันนี้มันตัวดะไม่กานะครับมันตัวงะนะครับไม่ขอจ้างนะ ต้องอ่านตามหลักภาษาล้านนานะอ่านว่าดัง นะครับไม่ใช่ด่างนะครับ <laughs> ด่างนะ ไม่ใช่นะอ่านด่างนะมันภาษาไทยนะอ่านอ่านตัวนี้มันตัวกะไม่กะอ่านว่ากะนะครับกะดังเห็นไหมอันนี้มันอ่านตัวกะนะครับต้องอ่านว่ากะดังเห็นไหมมันต้องอ่านอย่างนี้เห็นไหมอันนั้นเนี่ยเห็นไหมคนทั่วไปแบบสามารถเข้ามาอ่านได้นะมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะแบบที่สองเนี่ยเห็นไหมอ่านภาษาล้านนานะพวกเขาเขียนได้อยู่สองแบบนะครับตามโบราณ ที่หันมานะครับในข้าวหงหินนะครับพวกเขาเขียนได้อยู่สองแบบนี่นะมีกะกะด้างกับกะด้างเนี่ยเปิ้นเปิ้นเขียนได้อยู่สองแบบเต้าอี้นะเห็นไหมอ่า อันแบบกะด้างกะด้างมันมันบ่มีบ่มีในมันมันได้ออกเสียงอย่างมันพวกก็เลยบ่เขียนนะครับเปิ้นอ่านว่ากะด้างกับกะด้างนะครับเห็นไหม ครับขอท่านไปพิจารณากันนะครับไปทบทวนนะครับอ่ากรรมต่างๆในภาษา ล้านนานะครับมันก็เขียนได้หลายๆแบบนะครับมาเฮาก็ วิเคราะห์ไปตามหลักภาษาล้านนาเลยนะครับแม่แม่อ่าวันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ